ยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์กีฬานาวีค่ะ บอกเลยค่ะตอนนี้นะคะนินยายืนอยู่ที่สนามกีฬาราชนาวีกมห้าสัตหีบค่ะ นี่เลยนะคะ แค่เสียงเชียร์ก็บอกเลยว่าเร้าใจมากค่ะ ในวันนี้นะคะกองทัพเรือค่ะ มีการเปิดสัปดาห์กีฬานาวีนะคะ เดี๋ยวนินยาจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมภาพบรรยากาศกันว่าในครั้งนี้สัปดาห์กีฬานาวีสำหรับวันเปิดนั้นเรามีกิจกรรมอะไรบ้างรวมถึงค่ะ นินยาจะเปลี่ยนภาพบรรยากาศคลิปของเรานะคะ เป็นภาพเด็ดกีฬามันๆกันค่ะ สไตล์ราชนาวีกันว่าวันนี้เรามีการแข่งขันกีฬาอะไรยังไม่บอกตอนนี้ไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด การแข่งขันสัปดาห์กีฬานาวีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ขอชื่นชมในความตั้งใจของคณะกรรมการอำนวยการจัดงาน รวมทั้งหน่วยงานต่างๆในกองทัพเรือ กำลังพลทุกนาย นักกีฬาทุกคน กองเชียร์ทุกท่าน ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมในพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้
และนี่นะคะคือภาพบรรยากาศสำหรับการเปิดนะคะ สัปดาห์กีฬานาวีในครั้งนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะมารับชมนะคะ เรายังมีอีกวันหนึ่งในส่วนของพิธีปิดนั่นเอง ซึ่งจัดขึ้นที่นี่เลยค่ะ สนามกีฬาราชนาวีกมห้าสัตหีบ ใครอยากมาอย่าลืมมากันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ และมารับชมกีฬาดีๆกับเราอีกครั้งหนึ่งในวันนั้นกันนะคะ วันนี้นี่ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ